ก็ สวัสดีนะคะ สวัสดี แม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดี วันนี้ก็ให้ช่างมาติดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ มาติดจุดนี้นะคะ จุดจุดนี้ นี่นะคะ กราบขอบพระคุณ คุณพันนีมากๆเลยนะคะ ที่ มอบ ไฟโซลาร์เซลล์ให้นะคะ นี่นะคะเพิ่งเสร็จ ก็จุด จุดโน้นนะคะ จุด ตัวว่า เออว่าอนุได้ไฟแล้วบนละ วันนี้เดี๋ยวจะลองเปิดดูนะคะ ว่าจะสว่าง จะสว่างมากน้อยแค่ไหนนะคะ นี่ขี้ช้างเดี๋ยวจะเอาไปใส่หญ้านะคะ เอาไปใส่หญ้า แล้วก็จุดนี้นะคะ จุดนี้ นี่นะคะนี่ ข้างบนนะคะ ป้าวงศานะคะ ด้านด้านด้านนู้นติดไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้นไผ่มันสูงนะคะ ไม่มีแดด ก็เลยติด ตรงมุมนี้นะคะ แล้วก็จุดมุมโน้นอีก ติดโหลดนะคะ ก็กลับขอบพระคุณคุณพันนีมากๆนะคะ ที่ได้ มอบไฟ โซลาร์เซลล์นะคะ มาติดให้กับน้องช้างนะคะ เพื่อที่จะ มีแสงสว่าง กลับขอบพระคุณมากๆนะคะ โอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อน ช่างทำเสร็จก็ กลับแล้วนะคะ กลับแล้วนี่แม่ควานก็ต้องเก็บงานนะคะงาน กลับขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณป้า ป้าก็อยู่อยู่ด้านนี้นะคะ คุณป้าวงศานะคะชื่อคุณป้าวงศา อ่าน้องหมาก็มาเดินเกมนะ ไป เป็นเพื่อนน้องนะคะ เป็นเพื่อนน้องของหอสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ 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 ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่ อ่ามอบไปให้นะครับ คุณพันนี ครับผม ขอบคุณครับผม อ่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกดติดตามให้กับช่องพังซากุระ family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ